โอเคนะครับผมก็มาอยู่กับผมจอนจอนกันในช่องบาคาร่าสไนเปอร์นะครับผมความแม่นยำในการเล่นบาคาร่านะโอเควันนี้เดี๋ยวฝากเงินก่อนเลย ก็จะเล่นทุนน้อยๆนะครับผมสำหรับ ทุกๆคนแหละเออเอาความเป็นจริงอ่ะเอออ่ะฝากสักสองร้อยอ่ะคนทั่วไปเนาะเออก็จะเล่นสักสองร้อยครับผมวันนี้เราจะมาในเทคนิคแล้วกันใช้คำว่าเทคนิคก็ได้เทคนิคส่วนตัวนะครับผมนำไปใช้ได้ สบายๆเลยนะสำหรับเทคนิคนี้คือการ มองเอ่ออะไรล่ะเขาเรียก มองห้องนะครับผมมองห้อง การเลือกห้องสำคัญมากนะครับผมในการเล่นบาคาร่าทั้งหมดทั้งเทคนิคทั้งอะไรหลายแหละนะครับผมแต่การ เลือกห้องสำคัญที่สุดนะครับผมเลือกห้องดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับผมก็ เดี๋ยวลองเงินเข้าสองร้อยนี่เดี๋ยวผมไปทำให้ดูนะครับผมว่าทำยังไงดูยังไง นะครับอืม ไม่อยากไม่อยากเข้าเรียบร้อยครับผมไปที่ คาสิโนนะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่หนึ่ง สอง สาม เบ็ดคอมพานีนะลืมบอกไปเดี๋ยวเล่นของแพปมาติกเพย์แล้วกันตรงนี้ครับผมก็ มา ค่ายแพปมาติกเพย์อาจจะมีห้องไม่ค่อยเยอะนะครับผมแต่ว่าระบบเสถียรดีมากนี่ห้องใหม่เลยไป เข้าเลยไหมห้องใหม่ๆเนี่ยอืม ก็ใหม่หลายห้องครับผมไป บาคาร่านะครับผมอ่ะมาดูกัน ตามห้องใหม่ๆนะครับผมสถิติการออกของมันจะไม่มีความเหวี่ยงหรือการเสี่ยงใดๆนะครับผม เอ่ออันน้อยอ่ะเหวี่ยงอาจจะน้อยเห็นไหมตอนนี้เหมือนมันเคยมีแดงสองครั้งแล้วก็มีแดงกลับมาอีกสองครั้งตอนนี้นะครับผมไม้ต่อไป ใครก็รู้ใช่ไหมว่าว่ามันจะออกน้ำเงินเพราะฉะนั้นผมก็จะลงน้ำเงินตามนะครับผมเพราะว่า แต่ขอข้ามก่อนดีกว่า <laughs> ไม่มั่นใจนะครับ อ่ะแต่มันจะออกน้ำเงินนะจริงๆรอดู ไม้นี้ เพราะว่าเรามองก่อนนะครับไม่มั่นใจก็มองก่อนนะครับผมเดาเดาในใจก่อนว่าเออมันต้องออกน้ำเงินนะอย่างนี้ตอนนี้มาเก้าหลัง อ่ะสวยเรียบร้อยออกน้ำเงินไม้ต่อไปมั่นใจแน่นอนครับผม เออนะ <laughs> ไปเลยครับผมทุ่มสองร้อยครับผมมาสองร้อยก็ลงสองร้อยไป ถ้าใครไม่ออนอินก็ลงห้าสิบ หนึ่งร้อยก็ได้นะทุกคนการเดินเงินก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมสำคัญเหมือนกันนะครับผมค่อยมา พูดกันทีหลังมาดูไพ่ก่อน น้ำเงินออกเป็นสอง อ่าเรามาสามว่ะ โอ้ยสามเท่าโอเคแปดหลังสวยครับผมเก็บตังค์ มาดูต่อไปก็เป็นแดงเหมือนเดิมนะครับผมตามรอยไปเลยนะ เห็นไหมผมเดินที่สองร้อยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ผมมีกำไรสองร้อยแล้วนะ ผมจะเก็บ เก็บไหมดีเก็บดีไหมเก็บแหละเออ <laughs> ผมจะเก็บทุนไว้นะทุกคน มันสี่แต้มเองนะเราเอาเข้าเรามาสามว่าไง โอ้โหมันเก้าโอเคเสมอ กินกันไม่ลงครับผมเหมือนกับช่องแรกเลยเห็นไหม อ่ะตรงนี้นะดูดูตรง อ่า อะไรนะเขาไพ่โป่งไว้นะครับผม มาดูกัน เอาใหม่ ไม้นี้ต้องออกแดงเหมือนเดิมนะครับผมเหมือนกับฝั่งนะแต่ตอนนี้คนลงน้ำเงินเยอะมาก เสียวเสียว เสียวเสียวไป โอเคเจ็ดใส่สามไปดิมึง นี่ไงป๊อกแปดสวยๆ ปัง เรียบร้อยครับผมมา เห็นไหมตามนั้นเลยนะ ไม้นี้ขอทบนะครับผมเพราะว่าเหลือทุนนะครับผม ทิ้งกำไรลงไปเลยนะ ถ้าไม้นี้ออกน้ำเงินคือไพ่สวยมากเลยนะครับผมบอกเลย ห้องใหม่ๆความเบี่ยงมันน้อยไอ้น้องเจ็ดมาแล้ว สามเข้าไปที่สี่หกเจ็ดโอ้โหเท่ากัน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับผมไปต่อ ค่ายนี้โยกเงินได้นะทุกคนบอกก่อน โยกจนวินาทีสุดท้ายได้นะครับผมไม่ต้องกดยืนยันนะ อ่ะดูเขาไพ่ไว้ก่อนเออนี่น้ำเงินแน่นอนนะครับผม เอาความมั่นใจมาจากไหนจากตรงนี้ไงละโอ้โหแต้ม ยืน มันหนึ่งแต้ม อ่ามันห้าสวยครับผมยิงไปอีกหนึ่งนัดแม่นไหมล่ะมึง โอเคตอนนี้มีกำไรอยู่ หนึ่งพัน บาทโอ้ยมีกำไรอยู่แปดร้อยนะไป ไปเลยแปดร้อย ถามว่ามั่นใจไหมนี่ไม่มั่นใจนะครับผม หรือเปล่านะมันออกซ้ำมาเยอะแล้วนะเนี่ย แต่ไพ่สวยครับผม หายากไพ่แบบนี้นะผมโชคดีด้วยแหละผมเลือกห้องถูกโอ้โหหกแต้ม เอาไงล่ะป๊อกเก้าปังไปอีกหนึ่งนัด อืม พันแปดแล้วนะ อีกสองร้อยแล้วกันปะ ให้มันเต็มนะครับให้มันเต็ม เห็นไหมการเลือกห้องสำคัญมากนะครับผมเลือกดีๆนะก็มันสอนกันไม่ได้หรอกนะครับผมความโลภของคนนะ ผมก็ไม่อยากสอนหรอกเพราะมันคือการพนันชนิดหนึ่งเจ็ด เจ็ด เจ็ดกับสี่สวยดีครับผม ปังเรียบร้อยจบคลิปแค่นี้ครับผมก็เจอห้องดีๆแบบนี้นะก็ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมนัก ไม่ใช่สิอ่าบาคาร่าสไนเปอร์นะครับผมอือแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม bye bye จุ๊บจุ๊บ